สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อากาศเริ่มดีอีกแล้วเนาะค่ะ กะ หกองศาค่ะ อยู่กลางแดดเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ในโฮมแบบนี้ก็ประมาณสี่องศาค่ะ ก็จะหนาวแน่นะคะ บ้านเปียวจะออกหนาวๆแน่เนาะค่ะเนาะ ละค่ะ เปียวรอแฟนนะคะกำลังจะไปทำงาน ดอกอันซากุระก็กำลังมาค่ะทุกคน ตุมุตะมิอยู่ เดี๋ยวเปียวจะให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะกำลังมา ดอกซากุระ ดอกซากุระหน้าบ้านนะคะกำลังมาตุมุติมิ ถ้ามาเราเดี๋ยวเปียวจะเอามาให้ชมนะคะ โอ้ยทุกคนเบิงดอกไม้มาแล้วเปียวชอบชอบสวยมากเลยค่ะ ดอกอันนี้จะขึ้นมาเองทุกปีนะคะ ส่วนอันนี้เขาว่าต้นดอกบัวบกแม่นบ่คะบัวบัวบกฝรั่ง สวยค่ะ ทุกคนกำลังมา โอ้ย น่ะต้นไม้ต้นหญ้ากำลังใหญ่กำลังเติบโตเลยค่ะ ดอกไม้สวนเปียวกำลังมาค่ะทุกคนนะคะ มาแล้วดอกไม้อันนี้เขาจะเกิดเองทุกปีนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนเปียวก็อยู่กับ ต้นไม้ต้นไหลเพราะให้เปียวได้ สบายตาสบายใจค่ะทุกคน นะคะเบิ่งเอียงเขียวๆสวยๆงามๆก็เฮ็ดให้เฮาชื่นใจนะคะ นี่ค่ะ อูเป <laughs> อูเปตากฝนตากหมอก บ้านเปียวมีต้นไม้ใหญ่นะคะก็เลยเฮ็ดให้บ้านค่อนข้างหนาวเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะก็อากาศหนาวกว่าบ้านอื่นแน่ เปียวบ่รู้ว่าอันนี้คือดอกอีหยังนะคะ ผู้ใดรู้เขียนบอกในเด้อจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ขึ้นทุกปีเลยนะคะ เนี่ยค่ะพอได้แงง อันนี้ก็สวยค่ะ นี่ อยู่กับเบิ้งดอกไม้ดอกไหลจังซี่ล่ะค่ะ ทุกปี ช่วง ฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ นี่อันนี้เปรี้ยวมากๆเลยนะคะ จะเป็นต้นน้อยๆแล้วก็ดอกน้อยๆเปรี้ยวมักมานอนเกือกกิ่งอยู่แถวนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะโอ้สวยงาม เป็นน้ำค้าง นก อันนั้นก็เป็นต้นเชอร์รี่เนาะค่ะกำลังออกดอกมาคือกัน นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ โอ้ยแฟนมาแล้ว
นี่แหละค่ะทุกคนในช่วงฤดูใบไม้ผลิ อากาศก็เริ่มดีค่ะ แสงสว่างเนาะค่ะ ดอกไม้ดอกไหลก็กำลังเริ่มบานเนาะค่ะ เสียงนกเสียงกากำลังมีความสุขค่ะทุกคน นี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ พอเวลาแดดออกก็เริ่มอากาศสดใส ทุกคนก็เริ่มออกมาข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็ออกมาค่ะ เปรี้ยวออกมาทำงานเนาะค่ะ เปรี้ยวก็จะชีวิตวนเวียนอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกคน งานนวดเนาะค่ะ เปรี้ยวก็อยู่ในร้านนะคะ ทำความสะอาด เก็บนั่นเก็บนี่ ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้าร้านเนาะค่ะ ทุกเช้านะคะทุกคน เปรี้ยวจะไปก่อนเวลาประมาณสี่สิบห้านาที เพื่อไปดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนวดลูกค้านะคะ พอนวดลูกค้าเสร็จแล้วเนาะค่ะสองคนก็จะเป็นช่วงพักเที่ยง พักเที่ยงนี่เปรี้ยวก็จะมาทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนผ้าปลอกหมอน แล้วก็ จะดูแลความสะอาดปัดฝุ่นเศษฝุ่นเศษผม ทุกอย่างนะคะ ดูแลความสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในร้านใช้ผ้าขนหนูหลายนะคะแล้วก็ฝุ่นก็หลายในร้านเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะยิ่งเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิหน้าร้อนฝุ่นจะหลายแล้วแสงสว่างเนาะค่ะก็เห็นหมดเราก็ต้องทำความสะอาดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อ่าก็เป็นหน้าเป็นตาให้ร้านเจ้าของเนาะค่ะนี่แหละค่ะทุกคนชีวิตในต่างแดนนะคะก็บ่ได้อิหยังมากมายเปรี้ยวก็วนเวียนอยู่กับการทำงานกลับบ้านนะคะเช้ามาตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้านะคะเตรียมตัวซักผ้ารีดผ้าแล้วก็เจ็ดแปดโมงก็ออกมาทำงานเนาะค่ะมาทำงานเปรี้ยวก็ ดูแลความสะอาดแล้วก็นวดลูกค้าเนาะค่ะพักเที่ยงกินข้าวก็เอาเวลาที่เหลือมาทำความสะอาดก่อนที่จะกินข้าว การที่เราเฮ็ดงานคนเดียวนะคะต้องวางแผนเวลาแล้วก็ต้อง จัดเวลาให้ลงตัวเพราะว่าบ่มีผู้ใดช่วยเรา อ่าแล้วก็นั่งพักนะคะหลังจากกินข้าวแล้วก็นวดลูกค้าอีก สองสาม คนก็เตรียมทำความสะอาดแล้วก็กลับบ้านนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของเปรี้ยว ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับ ชมช่องน้อยๆของเปรี้ยวแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวเสมอมาขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย